แขวนห่วงนะครับรอขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์31เข้าสถานีบ้านโป่ง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์ขึ้นลงสถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ ประตูทางขึ้นลงฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์ขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางซ้ายมือของขบวนรถนะครับ รถจอดเทียบชานชาลาเที่ยวนี้นะครับรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ สถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีความเป็นอย่างดีขอขอบคุณครับ
ขบวนนี้ถ้าตู้8ตู้9เราผมแม่นเป๊ะ
นั่นนะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านขวามือของขบวนรถครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลง ทางด้านขวามือของขบวนรถครับผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Langsuan ปลายทางสถานี Thonburi ครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุก คลองบางปานคงพระเดือนนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
รถดอนแดวูมาด้วยนะครับขบวน 45
โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวัง ในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณขบวนที่37และ45หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ Su-ngai Kolok และ Padang Besar ครับ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่37และ45เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ประตูนู้นประตู ประตูนี้มันไม่เปิดประตูนี้
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถดีเซลรางธรรมดาขบวนที่262หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
บอกจะไปเที่ยวกรุงเทพต่อ จะไปเที่ยวกรุงเทพต่อ
ไปเจอน้ำขึ้น
หัวลำโพงครับ
อ้าว
แมงกะพรุนเพียบ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
อ้าว ไปจับมากินเลย
ปูก็เพียบเลยปูตัวใหญ่ด้วยนะ
ที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก
ไม่ไปจับปูอะ
คลองบางตาลโป่งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานี
ปูคือโอ้ถ่ายรูปมาเต็มเลย ปูขึ้นมา
แม่บอกยายแม่บอกคราวหน้าชวนด้วย
ต่อไปตามลำดับครับ
เจอเหรอ
<laughs> ก็แม่ก็อยู่บ้านแล้วแม่บอกทำไมไม่ชวน
จะรู้ไหมล่ะ
<laughs> นอนอยู่บ้านเฉยๆว่างๆเฮ้ยเขาเริ่มไม่ค่อยไปแล้วเขาชวนเลยวันหลังอะ
นางชอบไปนาใครจะไปรู้ เอาเหรอ เราก็ไปเที่ยวชิลๆ
ช่วงนี้นอนอยู่บ้านทั้งวันนะ
สบายๆ
ผมไปหาไปกินข้าวเที่ยงไงแม่บอกทำไมไม่ชวนด้วย
โหแต่ ไปงวดนี้น้ำขึ้นเยอะ
อ๋อ
แมงกะพรุนก็เยอะแต่โอ้โหปูเต็มเลยอะปูตัวใหญ่ด้วยนะ
เหรอฮะ เนี่ย
ไม่ได้ตัวเล็กๆนะ อย่างนี้แล้วอะ